โอ้ กับสวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมนะครับแบททีนี่ผมนั้นจะมาฟาร์มแบ่งโลกสามกันนะ จริงๆเทปเมื่อกี้เลยก็คือ เพลงนะ เลยผมก็ต้องเลยมาฟาร์มใหม่นะผม และใช่มันไม่ใช่เรื่องง่าย เพราะดูแต่ละอย่างนี่สิว้าว ผมจะตายก่อนไหมเนี่ย หรือไม่ผมก็ต้องเลิกเล่นไปนอนก่อนนะเพราะว่ามันฟาร์มค่อนข้างจะเยอะนะ โอเคต่อไปนี้จะเป็นการอัพเลือด รัวๆแบบไร้ความปราณีนะครับผม เพราะว่าผมไม่แน่ใจนะว่าลิฟลินดาเขาจะเก่งหรือเปล่านะ ซึ่งเมื่อพูดถึงลิฟลินดาทุกคนก็คงจะนึกถึงคนที่สร้างเกม Blox Fruits นะผม เรียกพูดง่ายคือ จี เอ็ม นั่นแหละ จี เอ็ม Blox Fruits แต่แต่ที่ผมต้องไปสู้กับเขาไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะไม่ใช่เพราะผมไปท้าสู้เขาเพื่อความสนุกอะไรพวกนี้นะ ผมสู้กับเขาเพื่อจะต้องไปโลกสามนะผม ซึ่งน้องผมก็เรียกว่าแอดมิน แต่ผมเรียกว่าลิฟลินดาตามชื่อเลยนะ เดี๋ยวลิฟลินดา นะ ผมก็เลยอัพเลือดไปแบบบึ้ม แต่ไม่ต้องห่วงผมก็มีแว่นตาดูฟ้าที่คอยช่วยผมนะ โอเคนะ ระหว่างนี้จะเป็นการฟาร์มแบบยาวๆเลยนะจ๊ะ นี่แน่ อันนี้ผมก็จะพยายามรีบฟาร์มให้ที่สุดนะครับ แต่ข้อดีของเกาะนี้ก็คือด้านล่างมันไม่สามารถตีนะแต่ด้านบนนี่ไม่ต้องพูดถึง จะมาทำรัวๆเลยจ้า งั้นทุกคนผมจะบอกก่อนแล้วให้นะถ้า พอโดน เอ็น พี ซี พวกนี้ตีตาย คุณน่าสงสารเลยทุกคน อ๋อแล้วก็ไอคลิปที่ผมเพิ่งปล่อยไปล่าสุดก็ทุกคนเห็นปุ่มที่ผมกดไหม รอยนิ้วที่ผมกดอ่ะ มีใครคิดว่าแบบตัดต่อนะ ก็ไม่ใช่นะผมไม่ได้ตัดต่อนะ ผมขี้เกียจตัดผมก็จะลงไปทื่อๆอย่างนั้นเลย ไม่ใช่ผมกดปุ่มโคตรมหาเร็วเลยนะผมนี่ไม่ต้องพูดถึงนะว่าถ้าผมกดปุ่มเกมไหนนี่ปุ่มเกมนั้นพังแน่ แต่ถ้าผมอาจจะเงี้ยผมก็จะชิวหน่อย อุ้ยพลาด ถอยเลย อ่ะแล้วก็ผมอัพผลแม็กแล้วนะทุกคนอาจจะสังเกตเห็นเมื่อกี้นะ ที่ผมซื้อก็ได้ อย่างนี้เลย มอม จับแล้วก็เหวี่ยงดาวอังคารไกลสุดยอดเลย ถึงแล้วเราน่ะ จะไม่รอดอยู่ดีแหละ นี่ก็เงินผมเพิ่มรัวๆเลย ผมกะจะสักเก็บตังค์สักประมาณสองล้านห้าแสนนะ ไม่ใช่เพราะไปสุ่มผลแบบบ้าคลั่งแล้วจะรวยนะครับผม ผมน่าจะเอาไปทำ บีสองนะก็นั่นแหละอยู่ก่อนนี่แหละ ปีเกอร์ นี่นะผมก็จะอัพเลือดให้มันแบบเยอะที่สุดเลยนะ เท่าที่ผมจะทำได้ก่อนที่จะไปโลกสาม เพราะว่ายังไงผมก็ต้องไปสู้กับบีบินดาสุดเก่ง แต่น้องผมบอกว่าเขาไม่เก่งนะเพราะว่าน้องผมอัพเลือดมาเยอะแล้วอีกอย่างนะน้องผมเม็ก เออเป็นเวลตันนะซึ่งน้องผมอะไม่มีปัญหาอยู่แล้วหรอก แต่ผมอะมีปัญหาดิเพราะว่าดีบินดา ไม่รู้เลเวลของเขานะ สำคัญใช้ดาบโยรุ ซึ่งผมใช้มีแค่ดาบเซเบอร์กับยูซุปนั่นแหละ ถ้าคือไม่รู้จะชนะได้ยังไง แต่ก่อนที่ผมจะไปโลกสอง แน่นอนผมต้องทำหมัดไอ้ บีสองให้ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อต่อคอมบงต่อคอมโบ ผมจะเตรียมตัวให้พร้อมก่อนที่จะไปสู้กับบินดาของจริงนะ เพราะของจริงก็คงไม่แบบเออเหมือนที่ผมคิดหรอก แต่ขอให้เขาเบาๆมือหน่อยก็ดี ผมจะได้ไปโลก สับแล้วก็ตุ้ม จับแล้วก็เวียง ลอยกลางอากาศ โอ้ต้นไม้อภินิหารทุกคน เฮ้ยต้นไม้อภินิหาร ป้องกันอย่างนี้ด้วย เอ้ยถึกจัดต้นไม้อภินิหาร ถึงแนทีหามาแล้ว มันไส้ต่อย ดับเบิลต่อยอีกรอบนึงแล้วก็จับ แล้วก็ต่อยรัวเอาอ้าต่อยต่อยอากาศ เราเราเรา ต่อยอย่างนี้ก็ได้วะ ต่อยอย่างนี้เปลี่ยงอะ ข้างล่าง ไปไล่เจ้าเนี่ย มีคนล่าเจ้าหรือ ไม่เป็นไรหรอกผมไม่ล่าครับเขาหรอก เพราะว่าผมฟาร์มเร็วดีกว่ารู้ดีกว่านะ ผมจะรีบฟาร์มให้เร็วที่สุดแล้วก็ตื่นเช้ามาผมก็จะได้รีบไปโลกสามเลย ไปโลกสามกดรีโทษเหรอที่ แล้วพอผมไปโลกสามได้ปุ๊บผมก็คงไม่ต้องกลัวอะไรมากแล้วนะเพราะว่าผมนั้นก็เราจะสู้กับคนอื่นเขาได้แล้วแหละ ที่สำคัญผมก็มีโอกาสที่จะเสียค่าหัวเพิ่มด้วยนะครับผมก็อะไรที่ผมอยากไปโลกสามก็เพราะว่า น้องผมเขาไปโลกนั้นนะเพราะว่าที่นั่น มันโคตรดีนะ ผมก็เลยอยากไปตามน้องของผมนะครับ ก็เลยเป็นอีกปัจจัยหนึ่งที่ผมพยายามรีบฟาร์มไปโอ้ไม่นะดาบผลอีกอะ What ตามตรงนี่คือผมถ้าไม่ได้ใส่แว่นตาโดฟานี่ผมแบบง่อย ตามตรงนะง่อย โอเคนะแล้วก็ ไซส์ที่ผมไม่ใส่ผ้าคลุมโดฟามิงโก้ก็เพราะอะไรเหรอ คือทุกคนก็คงจะรู้นะว่าผ้าคลุมโดฟาเนี่ย มันบวกเลือดนะครับผมแต่ แต่นะ มันไอ้ มันบวกเลือดแค่สองร้อยแต่พลังงานมันไม่บวก ผมก็เลยเลือกไปเออใช้อีกอันนึงเทเลยนะครับผม ก็นั่นแหละผมก็เลยใช้ไอ้แว่นตาโดฟามิงโก้นะถามว่าได้มาจากไหนได้มาจากโลกสองนะ คนที่อยู่โลกหนึ่งก็เออนั่งรอไปนะ นั่นแหละ รอไปแล้วมาฟาร์มโลกสองซะ อีกอย่างนะคนต้องเลเวลหนึ่งพันแล้วแล้วก็มีผล ราคาหนึ่งล้านถึงหนึ่งล้านขึ้นไปนะ แล้วก็ไปให้คนที่อยู่หน้าประตูของโดฟามิงโกนะผม เขาจะอยู่ตรงสระว่ายน้ำนะ แล้วก็พอไปให้เขาเสร็จปุ๊บเขาก็จะให้เราสามารถเข้าไปผ่านทางประตูนั้นได้นะครับ แล้วก็ไม่ต้องกลัวเพราะว่าเราเข้าไปครั้งเดียวเราก็ได้ครั้งได้อีกเลย เข้าได้เป็นสิบสิบครั้งนะไม่ต้องห่วง เฮ้ยตังผมกำลังจะซื้อหมัดเออหมัดปีสองละ อืมถือว่าใช้ได้ ดีดีดีเยี่ยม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  ผมรีบฟาร์มต่อดีกว่า คลิปนี้อาจจะได้ยินเสียงแทรกหน่อยนะครับผม ไม่กอดมันถึกจัดเลยทุกคน อุ้ยยิงมันเป็นคนเลย นี่นะผม อันนี้ก็ จะจะมีเสียงแทรกนิดนึงนะผมเพราะว่าอันนี้ผมอยู่นอกสถานที่นะ เอานี่ผมเริ่มขึ้นมาเกี่ยวเนี่ย เออก็ใช้ได้เหมือนกันนี่หว่าไม่ได้เครื่องไม้กี้ก็ใช้ได้ อืมมากับตากุลี่เลย แล้วก็กระโดดมาอย่างนี้ เอ้ยไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ไปแล้วเว้ย บอกเลยฝาดำนี่โคตรเบา ฝาดำซันจิผมบอกเลยอย่าใช้หาแค่ฟาร์มอย่างเดียวพอ ฝาดำซันจิต้องไปทำรีสอนถึงน่าจะดีนะครับผม แล้วอย่างมาอยู่ที่คนใช้ใช่ อัพขาแม็กอัพไอเออโจมตีระยะประชิดแม็กแต่ใช้ไม่เก่งก็นั่นแหละเท่านั้นแหละเน่า หรือไม่ถ้าอัพผลแม็กแต่ใช้ผลไม่เก่งแต่ใช้หมัดเก่ง ก็นั่นแหละ คือถ้าเป็นผมนี่คือผมหัวร้อนเลยนะถ้าแบบมีคนอัพอย่างเงี้ย ต่อยซ้ายมาปุ้ง ปุ้ย โคตรแรงจัดเทียหนึ่งร้อยกว่าเลย โอเคนะ โอ้ my god อ่ะ สติ๊กเกอร์ย่ำกำมอม ตรงนั้น นี่เนี่ย ผมเปลี่ยน quest ดีกว่า ผมเอา quest ง่ายๆดีกว่า อย่างเช่น quest ข้างล่างนะ เพราะว่าถ้า quest ข้างบนมันจะฟาร์มยากหน่อยนะครับ เพราะว่ามันเป็นไอเออตัวเครื่องฮาคินะครับ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยชอบไอ้พวกเครื่องฮาคิสักเท่าไหร่นะ เพราะว่ามันถึก ไม่ใช่ถึกดิ มันบางด้วยซ้ำแต่มันต่อยโคตรแรง ก็เหมือนแบบเออโดนหมัด superhuman ต่อยพร้อมกันสามล้านไทยอะ ประมาณนั้นเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่ต้องห่วงนะ ผมถึกอยู่แล้ว เลือดตั้งห้าพันไม่ต้องห่วง ผมไม่มีปัญหาแต่คนที่มาฟาร์มที่ก่อนเนี่ยแล้วไม่ได้อัพเลือดมาเนี่ยปัญหางานใหญ่เลยนะ อืมก็ขอให้โชคดีนะสำหรับคนที่มาฟาร์มเกาะ อีกแล้วเวอร์ วุระวุระต่อยอากาศอากาศแบบเลท่อ มาดูซิเซิร์ฟนี้มีอู้มีหลายคนอยู่ จับแล้วก็เหวี่ยงเหมือนเดิมจ้า skill กว้างนะแต่มันไม่ค่อยทั่วถึงอ่ะ กว้างแต่ไม่ค่อยทั่วถึงคืออะไรวะ นี่นะปุ้ง ปุ้ง มามา จับรวมกันแล้วก็ วุระวุระ ฮะ What the heck is that ทุกคนทุกคนเห็นผมเห็นไหม แป๊บนึงผมยิงอันนี้เล่นก่อน ผมจะเก็บมาหนังกระติกอูซมนะเผื่อมันต่อแล้วพวกนี้ได้ อ่าได้แล้วมา หนังกระติกอูซมมันยิงใกล้ๆได้อย่างเดียวนะ ถ้ายิงไกลๆมันใช้ไม่ค่อยได้นะ นี่ไง ต้องทำงี้นะ โอเคเราฟาร์มของเราต่อเลย ไปขึ้นไปไอ้ โอ้ my god ทุกคนผมติดยาปลอม เลยท่อมาก อืม มันใช่หมัดคาราเต้มนุษย์เงือกมั้ง มั้ง ฉับ หมับเข้าให้ อีกสองตัวนะครับอันนี้ไม่ค่อยเยอะแล้วนะ จะได้จะไปโลกสามได้แล้วนะครับตื่นเช้ามาผมจะได้อ่านของเคสนะเป็นการสู้ของลิบินดานะครับ พูดง่ายๆคือแอดมินเนี่ยแหละ พูดในภาษาบ้านๆนะครับ ยังไงก็ตามเขาชื่อลิบินดานะ โอเคมารวมกัน โอ้ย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  คอมบู คอมบูอีกรอบนึง พวกเรา วู้โอ้จับไอ้นั่นอีกแล้ว ผมเหลือการเตรียมตัวอีกแค่ไม่กี่เวลอีกสิบเวลนะครับผม ผมก็จะต้องไปสู้กับลิบินดาของจริงแล้วนะซึ่งสาเหตุที่ผมพูดเรื่องนี้บ่อยก็ไม่ใช่อะไรหรอก ผมกลัวผมตายแล้วก็เสียค่าหัวอย่างน่าสงสารนะ แต่เรื่องเสียค่าหัวไม่เท่าไหร่นะผมสามารถล่าใหม่ได้หรือไม่ก็ตีบอสเอาใหม่ได้นะ แต่สิ่งที่ผมกลัวเลยก็คือ ผมจะไม่ได้ไปโลกสามนะก็นั่นแหละเพราะโดนลิบินดาสกรรมน่าสงสารนะ ก็นั่นแหละผมไม่ค่อยกลัวอะไรมาก แต่ ผม ส่วนตัวนะถ้าให้เลือกนะระหว่างไปโลกสองกับโลกสามผมจะไปโลกสองนะ เพราะว่าโลกสองมันดูจะสงบสุขกว่านะครับผมแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรเยอะนะถึงแม้จะมีพวกเวลแม็กเพนพันไปมาก็เถอะ แต่มันก็ไม่ค่อยอะไร อืม แต่ถ้าเป็นโลกสามเนี่ยไอ้พวกนักล่าค่าหัวไม่ต้องพูดถึง คือ มันสวรรค์ของมันอ่ะ มันก็มาล่าไอ้พวกผู้เล่นใหม่อะไรพวกนี้ได้นะครับผมซึ่งก็น่าสงสารมากสำหรับ สำหรับผู้เล่นใหม่ อย่างเช่นผมที่กำลังจะไปโลกสามแล้วก็จะโดนเขาฆ่าตายอย่างน่าสงสารนะ พวกลัง ฉับ จับแล้วก็ม้วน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  พวกลัง แรงนะตามตรงอ่ะแรงโคตรเลย อุ้ยจะสู้กับผมเหรอ โยไม่นะ ค่าหัวผม แกต้องใช้ไม่นะค่าหัวฉันลดไปตั้งสอง สองพันเยอะมากๆเลย เฮ้ยมันใส่ ยำกำหม่อมตายเลย เผาไม่เปิดแล้วเผาเนี่ยเผาก็ใช้ได้ ทำไมไม่เปิดเผาเผาก็กดลูกสามหลายรอบแล้วเนี่ย ต่อไปนี้ผมจะพยายามไม่ใช้ skill ระยะไกลนะ มันทำผมตายก็สงสารใช่จริงทรมานเหลือเกิน โอเค let's go มาฟาร์มต่อ ข้างบนนั้นอะไรวะนั่นอะ ไปนู่นไป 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 มาไปเคยยำกำหม่อมตรงลัง ข้างบนนั้นมันจะมีอะไรไหมนั่นอะสำหรับผมนั้นมันคงไม่มีอะไรหรอก ความคิดหัวผม ถ้ามีคนเอามาทิ้งผลเสือนี่จะดีมากๆเลยนะ อยู่คนน่ากลัวเลยทุกคนพอตกกลางคืนปุ๊บคนน่ากลัวเลยผมสั่นจ้าโอเคไม่ไม่ไม่จะไม่เอาหรอก ปั๊มเลือดต่อ ตรงล่าง เรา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  ยำกำหม่อม เฟเกอร์ นี่เนี่ย อุ้ย เอาอีกแล้วโอ้ย โดนแน่ไม่ทัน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  ฟิกเกอร์ยำกำม่อม นี่แน่ นอนต่อยแบบฮูราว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 ูรา วูรา เรียบร้อยฮะได้แล้วอีกหนึ่งตัว อีกหนึ่งตัวสุดท้ายนะก็จะได้สองเวลติดต่อกัน ฟิกเกอร์ จะได้แล้วทุกคนจะได้แล้ว นี่จะได้แล้วโอ้ yes ไม่คุ้ม โคตรนานเลย ตัวอะไรก่อนมาเนี่ยโอเคบีตายแล้วเรียบร้อยฮะ วู กระตาย บอกเลยทุกคนฟาร์มโคตรยากโอเคผมลงไปฟาร์มข้างล่างดีกว่า เพราะไม่งั้นผมก็ใช้คงใช้เวลาแบบอือหือ สามล้าน สามล้านปีชาตกาลนะครับผม ซึ่งมันคงไม่ใช่เล่นๆเลยนะเพราะว่าผมคงต้องฟาร์มอีกเป็นชาติเลยนะถ้าผมจะฟาร์มอย่างนี้นะ เพราะมันเป็นอะไรช้ามากๆเลยนะครับผม นี่ ใส่หยกมันเลยนะ ตามตรงนะผลพระฟาร์มง่ายกว่าเยอะ ผมไม่น่ากินผลโมจิเข้าไปเลยแต่ไงก็ตามผมทำจืดแล้ว ผมจะไม่เปลี่ยนผลนะจนกว่าผมจะเวล max แล้วก็ราคาหัวได้ สามสิบ เอ็ม เดี๋ยวผมค่อยเปลี่ยนหรือไม่ผมก็เจอผลโมจิ แล้วผมก็จะเก็บไว้และถ้าผมสุ่มได้ผลพระอีกก็ นั่นแหละผมก็จะกินผล พระ ใช่ครับผมทำอย่างนั้นจริงๆนะ การกินผลพระมันผลแรงนะผมจะกินโชว์ทุกคนเลยนะถ้าผมได้แล้วผมได้ผลโมจิก่อนนะ ไม่ใช่ผมกินสุ่มสี่สุ่มห้านะผมถ้ากินสุ่มสี่สุ่มห้าปุ๊บตายอย่างน่าสงสาร เพราะผมอัพ stat มาขนาดนี้ละ คือมันเปลี่ยนไม่ทันแล้วไง แต่ถ้าสมมุตินะ ผมได้ผลพระ แต่ผมยังไม่มีผลโมจิ แต่ถ้าผมได้ผลพระก่อนอะ ก่อนผลโมจิจะผมผมจะมา ผมจะโยนผลพระลงน้ำนะ ใช่ครับผมจะโยนผลพระลงน้ำ เพราะอะไรอะเลย ถ้าผมให้ผลพระใครสักคนหนึ่งไปปุ๊บ แล้วเขาเอาไปพัฒนาต่อ แล้วเขากลับมาล่าค่าหัวผมในสักวันหนึ่งนั่นแหละ งานงอกที่แท้ทรูนะครับผมมันก็กลายเป็นชื่อของผมเลย ยิ่งถ้ามันเป็นสามสิบ เอ็ม แล้วมันเล่นผลพระขนาดนี้ไม่ต้องพูดถึงความนรกเลยนะครับผม เพราะฉะนั้นถ้าผมได้ผลที่มันโหดผมน่าจะทิ้งโยนลงน้ำนะ ไม่ใช่เพราะผมแบบหมันไส้หรืออะไรพวกนี้นะแต่ผมไม่อยากให้ใครได้ต่อนะครับ ยกเว้นคนที่ผมรู้จักจะอยู่ในเซิร์ฟเดียวกันนะครับผม แต่จริงๆผลพระถ้าเจอผลโมจิแก้ทางก็นั่นแหละเท่านั้นแหละ อือฮึ ย่ำกำหม่อม Let's go โอ้ยผมเผลอมั่วไปอัพขนทุกทีเลย ไม่ก็มา งั้นผมจะตัดแบบรัวๆนะ Let's go จับรวบๆแล้วก็ทุ่ม เมื่อกี้นี้มันวูนวอล์กใส่ผมนะ ผมก็เลยทำการลุมสกรรมไปหน้าของสาร โกมาต่อยยิงนะของสารนะผม สองตัวข้างบนมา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  อยู่ด้วยกันมา Let's go จะได้ย่ำรวมกันทั้งหมดเลย สามสองหนึ่ง ลงล่าง ลงล่างอีกหนึ่งรอบแล้วจากนั้นก็ ทุ่ม จากนั้นมันก็จะตามที่คนคิดเลยนะ ลงล่างอีกหนึ่งรอบ เวลบวก คิดทุกคนมาผมจะรีบฟาร์มอีกไม่นานแล้วนะผม อีกแค่หกเวลผมก็จะไปโลกสามได้ละ เพราะฉะนั้น let's go มา ผมจะเตะรวมกันแล้วค่อยมาฟาร์มทีเดียวเหมือนกับไอ้อันนั้นเลยนะ ถึงแม้จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็นั่นแหละ ก็ผมอยู่ที่นอกบ้านนะก็ ก็จะมีเสียงแทรกก็เป็นจำนวนมากนะครับผมก็ไม่เป็นไรนะ ก็ขอโทษด้วยนะครับผมสำหรับเสียงแทรก อิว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 เออมารวม nice มันเกิดละมาแล้วเวลายุ่มรวม
ถามดู
ไปเป็นไงทุกคนเดี๋ยวผมขอเตะมัน เรียงตัวเลยนะครับผม
ขอ
Let's go มา
ขอผ้าขาวม้าเก่าๆที่เขียนนะ
นี่นะผม เตะได้ละ มามารวมกันเลยมามามา เดี๋ยวโดนจับยุ่มรวมกันเป็นสงสารแน่ ย่ำกำหม่อมอ้าวไม่เข้าพวกเราน่ะ ไม่เข้าพวกเราน่ะจับมารวมกันแล้วก็ยุ่มอย่างน่าสงสาร เอ็งอีกคนนึงด้วย Let's go
อ๋อผ้า มือ
ทางดีๆมีไม่ขึ้นไม่ขึ้น เฮ้ยว่าแต่มีคนมาตีบอสปะเนี่ย ผมจะไปดูนะ ใช่ไหมมีคนมาตีบอสปะ อ๋อจริงๆด้วยทุกคน มาตีบอส อ๋อแล้วบอสก็ตายเป็นที่เรียบร้อย เรียบร้อยฮะไม่เป็นไรผมมาเก็บกล่องเดียวก็ได้
ร้อนอยู่เยอะพอ
อ้าตายแล้ว ว้ายตายแล้ว ว้าไปนะ โอ้กล่อง อุ้ย โอเคโอเคไปก็ได้ไปก็ได้ไม่เก็บกล่องแล้ว ผมโดนเจ้าทะเลย่ำกำหม่อมนะ ช่างน่าสงสารจริงๆ <laughs> เจ้าทะเลไล่ตบ เย่ยิงไม่ถึงฮ่าฮ่า คุณยิงฉันไม่ถึงนะครับ คุณเจ้าทะเลคุณยิงผมไม่ถึง ช่างน่าสงสารมากเลย มันยิงผมไม่ถึงหรอกมันก็ทำได้แค่คำรามวากวากอะ อ่ายิงไม่ถึงยิงไม่ถึง อู้กล่อง ได้เงินโคตรเยอะ ไหนก็ตาม ผมจะรีบฟาร์ม let's go ต่อ let's go มาในเวลายุ่ม ทีนี้ก็รอบอส เอ้ยไม่ใช่รอบอสดิ รอมันเกิดใหม่ โอเคเกิดใหม่หมดละ let's go ได้เวลาจับจับรวมยำใหม่ เรียบร้อยฮะ ในที่สุด quest ก็สำเร็จ let's go มา ผมอัพเลือดรัวๆนะจังหวะนี้ อีกสอง quest ก็อีกสักสี่ quest ผมก็จะเลเวลขึ้นแบบโหดๆเลยนะ สักสองสาม quest มั้ง น่าจะประมาณนั้นนะ เพราะว่า ตอนนี้ผมหนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหกนะครับผมไม่แน่ใจนะว่าถึงสี่ quest หรือเปล่า แต่ผมจะลองทำดูนะ เอ้าเลขตัวหนึ่งหายไปไหนวะเนี่ย อิว มางานตรงล่าง โอ้ยกว่าจะเกิดได้ มา let's go ได้เวลาทำต่อ อีกสักสาม quest น่าจะโอเคอยู่นะครับผมมันคงได้แหละมั้ง อือฮึ ไม่รู้กันว่ามันจะใช่สาม quest ที่ผมคิดไว้หรือเปล่า อืมฮึ ทีนี้ก็อีกสอง quest นะก็โอเคโอเค สี่ quest นะผม ไม่ใช่สาม quest อย่างที่ผมคิด เพราะฉะนั้นมา ทำให้มันง่ายกันเถอะ let's go quest สุดท้ายผมขอ สู้กับไอตัวเครื่องมาคิ จริงๆ เอาไอ้นี้มาจับตัวมันก็ได้ มาผมขี้เกียจ ลงไปข้างล่างแล้วนะ ฟาร์มข้างบนนั่นแหละ ถึงมันจะดูยุ่งยากและทุลักทุเลหน่อยก็เถอะ แต่ก็ตามเงินมันดีอะนะ มาดิ มาดิ ไม่โดนหรอก ไม่โดนหรอกไอ้เนี่ย ตัดหัว <laughs> มาจับมัดรวบแล้วก็ทุ่ม ทุ่มรวมกันอย่างเหลือท่อ โอ้ยิงมันเอ็มสิบหกเลย ปู้ โอ้ ง่ายง่ายกว่าที่ผมคิดไปอีกนะเนี่ย ข้างล่าง อีกสามตัว และตอนนี้กล่องก็เกิดอีกด้วย โอเค let's go มา ฟาร์มต่อ แต่อีกไม่นานนะครับผม โอเคนะครับ มา จะได้แล้ว อีกเวลหนึ่ง ผมจะได้ไปโลกสามแล้วแต่ไงก็ตามอีกเทปเทปหนึ่งเดี๋ยวผมค่อยอัดตอนเช้า แต่เพราะตอนนี้ผมขี้เกียจ อือผมก็จะฟังมันจบๆไปนะมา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  ทำให้มันจบๆมันเถอะ ขอเลยมา ลากมารวมๆกันเลยนะอันนี้ผมจะไม่ตัดแล้วนะ ผมขี้เกียจแต่ผมขี้เกียจตัดแล้วเอ้ย โอเคนะ ผมจะพยายามทำให้มัน ฟาร์มเร็วที่สุดนะครับผม โอ้โห มันหล่นลงเลไปเลย ลงหล่นลงทะเลอย่างน่าสงสาร มาแล้ว let's go ฟิกเกอร์ย่ำกำหม่อม นี่ไง ครบสี่ตัว ทีนี้ก็รออีกสี่ โอโอเคผมกลับมาถึงละ มาฟาร์ม อีกสี่ตัวผมจะได้ไปโลกสามแล้วแต่ยังก็ตามอัดเหมือนเดิม ตอนเช้า มันก็อดทนรอไปแหละ อืม ผมมาเสร็จผมก็จะไปนอนแล้วน่ะ อันนี้ผมคือผมโคตรลงทุนเลยนะ ผมคือแบบโคตรมาหาซุปเปอร์ลงทุน วงลาง ฟิกเกอร์ yes ว้าว เออ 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 Let's go โอเคเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ เย้ โอ้ย จะตาย โอ้ย อ่าผมขอถอดอุปกรณ์ทุกอย่างออกก่อนนะ ในกติกุศลอันนี้ โอเคถูกแล้ว เออที่แว่นตาปกติอ่า ถึงก็ตามตอนสู้ผมต้องใส่แว่นตานี้นะ อือฮึ โอเค Let's go in the โลก Let's go in the terrace <laughs> ไม่รู้จะพูดอะไรเออ let let go in the sea tree โอ้ไอ้ได้วะไอ้ได้วะไอ้ได้วะไอ้ไอ้ได้วะไอ้ไอ้ได้วะไอ้ได้วะพี่บ่าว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 ไปกดผมมาจากไหนครับเนี่ยพี่บ่าวไปกดผมมาจากไหนครับเนี่ยพี่พี่ผมพี่ทำอะไรผมโกรธได้เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้าก็จะฆ่าผมไม่ได้ใช่ไหมเอ้ยผมลืมไปผมตายคราวนี้ผมจะเข้าหัวโอเคเพราะฉะนั้นผมจะไม่ตายจากการที่โดนเขาฆ่าอย่างน่าสงสารนะแต่ผมจะตายจากอย่างอื่นแทนอย่างเช่นการรีตัวโอเคออกออก